ได้ครับ โอเคก็เรื่องภาษีผ่านไปเดี๋ยวมาเข้า paper กันนิดนึงนะครับก็เป็นตัวแรกจะเป็น MAGURO จริงๆก็พูดไปบ้างแล้วแหละครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะไฮไลท์ก็คือเรื่องของแบรนด์ใหม่สองแบรนด์เนี่ยจะเปิดของเดือนนี้นะครับงั้น Impact ต่างๆมันจะไปเป็นปีหน้านะครับแล้วก็การที่เปิดสองแบรนด์ก็คือทงคัตสึอาโอกิแล้วก็ตัวคูคูเนี่ยพอเปิดแล้วเนี่ยก็ทำให้รวมแล้วปีนี้เขาเปิดได้สิบสามสาขาตามแผนจริงๆนะครับแล้วก็ปีหน้าเองก็คาดจะเปิดอีกสิบสามสาขานะครับนั่นก็ถือว่าภาพรวมๆนี่เป็นการขยายสาขาต่อเนื่องที่ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ที่เรียนไปแล้วนะครับตัว Same Store Sales เนี่ยตอนนี้ก็ไตรมาสสี่น่าจะกลับมาเป็นบวกได้ครั้งแรกนะครับก็ถือว่าทั้งสองเดือนตุลาพฤศจิกเนี่ยมันบวกประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเทียบกับไตรมาสสามที่ติดลบ ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่าเป็นการพลิกกลับมาได้ค่อนข้างดีตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมและก็ถือว่าทางบริษัทเนี่ยตัดสินใจได้ได้ดีเลยก็คือเรื่องของการเปิด Flavor Hood ซึ่ง Flavor Hood เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับ จะเรียก Community ก็ไม่เชิงแต่ว่ามันจะเป็นเป็นแหล่งที่เขาจะรวมแบรนด์ของเขาเนี่ยทั้งหมดมาอยู่ในที่เดียวนะครับก็เป็นแบบเปิดเป็นร้านอาหารอย่างเดียวเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีการขยายสาขาของ Flavor Hood เพิ่มเติมได้อีกนะครับส่วนตัวที่โดดเด่นที่สุดในแบรนด์ของเขาก็จะเป็นตัว Hitori นะครับก็เติบโตเนี่ย Same Store Sales เนี่ยบวกสองหลักเลยนะครับแล้วก็ตัว Maguro เองซึ่งเป็นตัวหัวหอกหลักตอนแรกเนี่ยก็ยังบวกได้อยู่เป็นเรียกว่าบวกนิดหน่อยแต่ตัวใหม่ก็คือปิ้งย่างตัว Something Together เนี่ยก็ ยังติดลบเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมตัว Hitori ก็ดึงขึ้นมาได้หมดอันเนี้ยตัวนี้เนี่ยอย่างที่เรียนไปเราก็เชื่อว่าปีนี้เองน่าจะกำไรได้ดีมากๆแล้วก็ปีหน้าแล้วปีถัดไปเนี่ย ซี เอ จี อาร์ จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเชนที่น่าสนใจแล้วก็เรื่องของ พี อี ก็ถือว่าเทรดไม่แพงด้วยนะครับก็ยังแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายราคา ยี่สิบสี่จุดสองห้า อีกตัวเป็นมีนานะครับก็มาอัปเดตกันนิดนึงว่า ไตรมาสที่สี่เนี่ยก็เชื่อว่าผลประกอบการจะเติบโตได้ คิว ออน คิว นะครับเพราะว่ามีการเร่งเบิกจ่าย งบประมาณภาครัฐการก่อสร้างอินฟราอะไรต่างๆนะครับรถขนปูนเขาก็เรียกว่ามีงานเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการขนส่ง เอฟ เอ็ม ซี จี เพิ่มขึ้นเพราะว่าจากการที่รัฐแจกเงินในช่วงปลายไตรมาสสามเนี่ยก็เรียกว่ามีการซื้อสินค้าซื้ออะไรกันมากขึ้นนะครับตามชุมชนชุมชนต่างๆแล้วก็มีการเพิ่มของ fleet ด้วยตัว ที ดี เอ็ม เนี่ยเพิ่มเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ตัว ไตรมาสสี่เนี่ยทุกอย่างการขนส่งมันดูเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับตัว Mixer เองก็เติบโตขึ้นเป็นห้าเกือบหกร้อยคันนะครับจากเดิมสิ้นปีที่ห้าร้อยเจ็ดสิบคันแล้วก็ค่าเสื่อมของรถเนี่ยมันจะทยอยหมดลงสำหรับรถเก่าๆหน่อยนะครับก็จะมีประมาณยี่สิบคันปีนี้แล้วก็อีกเออสี่สิบคันปีนี้แล้วก็ยี่สิบคันปีหน้าก็ทำให้ค่าเสื่อมลดลงก็ทำให้กำไรเนี่ยจะดูดีขึ้นในปีหน้าด้วยนะครับตัวนี้เราก็ยังแนะนำซื้อนะครับแล้วก็เรื่องของที่ถูกดีที่ว่ามีประเด็นอะไรต่างๆนี่ก็จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับมีนาเลยนะครับก็หมายถึงว่าที่บริษัทออกมาแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับทางถูกดีเลยก็จะเป็นแค่ อาจจะเป็นการฟ้องที่ไม่มีมูลนะครับนี่ก็ถือว่าเคลียร์กันไประดับหนึ่งละ MENA เราก็เลยยังแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายราคาที่ หนึ่งจุดหกหก บาทนะครับ